คุณต้องมีความอดทน มีระเบียบวินัย มะเร็งต่อมน้ำเหลืองนี่นะครับ รักษาหายได้ทุกวัย นี่คือปาฏิหาริย์ที่เกิดสำหรับผม คือเริ่มแรกเนี่ยนั่งอยู่เลือดไหลไม่หยุดเลยเลือดกำเดาในโพรงจมูก พอเข้าไปใน MRI เขาเทสดูเขาเห็น เขาก็เอาเนื้อเยื่อไปตรวจ เขาก็รู้เลยว่าผมเป็นเนื้อร้าย ผมเป็นมะเร็ง ตอนนั้นอยู่โรงพยาบาลเอกชน หมอที่นั่นก็บอกว่าผมอายุ 70 แล้วอ่ะไม่ต้องไปรักษามันหรอก เอาเงินเก็บไว้ให้ลูกให้หลานดีกว่าทำไมเขามาตัดสินผมด้วยเงินล่ะเฮ้ยเราต้องสู้กับมันนะโรงพยาบาลไหนผมเสียตังค์ได้ผมก็จะไปเสีย ผมก็พยายามศึกษาด้วยตัวเอง กลัวมาก ผมดูใน YouTube Google ผมอ่านหนังสือทีนึง 300-400 หน้า พอผมมาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นี้นะครับ หมอเขารู้เลยว่าแนวทางที่เขาจะรักษาผมเป็นยังไง ที่นี่เก่งมากๆ มะเร็งต่อมน้ำเหลืองนี่นะครับ เป็นได้ทุกวัย แล้วก็รักษาหายได้ทุกวัย เพราะหมอไทยเก่งมากๆ แล้วก็เรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ไม่แพ้ต่างประเทศ คุณต้องมีความอดทน ความขยัน มีระเบียบวินัย มีกำลังใจสิ่งที่ดีที่สุดครับ คุณหมอให้กำลังใจผมมากเลย ใครถามเราว่าเป็น stage 1 stage 2 stage 3 stage 4เราอย่าไปบอกเขาครับ บอกเป็น stage 10ไปเลยครับ เพราะมันอยู่ในร่างกายเราสู้กับมัน โรงพยาบาลที่นี่นะครับผมต้องขอขอบพระคุณคุณหมอทุกคน อายุของคุณหมออาจจะต้องคูณด้วย2ถึงจะอายุเท่าผมอะแต่คุณหมอเก่งทุกคนครับ ถ้าผมไม่ได้มาโรงพยาบาลนี้เนี่ย ผมอาจจะตายไปแล้วก็ได้ อันนี้แหละครับ นี่คือปาฏิหาริย์ที่เกิดสำหรับผม